สบายดีพี่น้อง สุขุสุขุพี่น้องเด้อ มากินตำหมากถั่วเด้อพี่น้อง อันนี้
ปิ้งหัวใจ
ปิ้งหัวใจพี่น้อง
ปิ้งหัวใจหมู
แจ่วกะปิ กับผักกับกับพี่น้อง แซ่บๆ กับพี่น้องเด้อ
สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีฮักแพงเมิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางไกลทางใกล้ ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง สุขุสุขพี่น้องเด้อ กินข้าวตอนแลงกันพี่น้อง
ตำหมากถั่วพี่น้อง แล้วก็ปิ้งหัวใจหมู ผักใหม่เกี่ยวกะปิตามเดิม <laughs> มา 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 มากินข้าวนำกัน กินข้าวเมื่อยเด้อสลีเอ้ย ข้าวเมื่อยเด้อล่ะเด้อ ตำหมากถั่วเด้อ ปิ้งหัวใจหมู เฮ็ด กินข้าวนำแม่เด้อ ทางอเมริกา โต้นหวังมาเด้อเฮ้ย ทางเยอรมันอันนี้ฮะ <laughs> ขำเสียงเลย พี่เป้า เด้อพี่เป้าเด้อ กินข้าวนำน้องเด้อ ตำหมากถั่วปิ้งหัวใจมาเด้อ หัวใจหมู สู้ๆ เด้อ เด้อ รักษาสุขภาพเด้อ เป็นห่วงเด้อ ทางนี้เด้อ คิดฮอดอยู่เด้อ เห็นแชทมาหาน้อง น้องก็ดีใจ ได้คุยกัน ได้เว้ากัน น้องก็ดีใจหลายเอ้ย นางทุ่มกินข้าวนำแม่เด้อทุ่ม กานางวาสนามาเด้อ กินข้าวนำเด้อ ทางกรุงเทพฯ ตำหมากถั่วนี่ก็แซ่บเลย เพิ่งบ่ได้กิน ปิ้งหัวใจตำหมากถั่ว หน่อไม้ไร่เนี่ยก็กินบ่เปิดพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บหน่อไม้ไร่นี่ ต้มจืดๆ โอ้ยแซ่บ จ้ำแจ่วกะปิ กินหน่อไม้กินทุกมื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่เปิด กินเนื้อยังเปิด กินปลายังเปิดเลย นางหลาคนมากินข้าวนำหลายคาบเลย บนงานเห็นงาน บ่ว่างมา แม่ซ้อนกินข้าวนำเด้อ ลืมเอิ้น กินข้าวนำเด้อ แม่ซ้อนเด้อ กินข้าวนำเด้อ แซ่บบ่เปลี่ยน
แซ่บ
แม่เอือบใส่พริกนำเลยค่ะ เอือบใส่พริกป่น ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า อาบน้ำมาเคยฮ้อนเคยหยัง เอาฝนสิตกอีกแล้วเนี่ย ครึ้มเดี๋ยวฝนสิตกอีกแล้ว ตกห้ำเขาดอ ตำบักถั่วจะมักคือกิน เผ็ดบ่ ເຈົ້າກໍຢ່າຫຍິບຫຼາຍ ຫຍິບໜ້ອຍໜຶ່ງ. ກິນແລ້ວເຂົາຕິດປາກ ເບິ່ງນີ້. ບໍ່ມີແນວລົມພີ່ນ້ອງເนาะ กินเงียบๆ เลยพี่น้อง <laughs> ບໍ່ມີແນວລົມ กินเงียบๆ เลย ไม่ได้ เก้า ไปเก้าแล้ว อีกนาทีหนึ่ง2 นาที
เอามาสู้กูได้ผมไปโลกบ้าเราไป เรื่องนี้ยังไกลมาว่า แล้วไป ที่เอ๊ะ
ไปเบิ่งดูแต่ก็เหนียวใจ
อาคลิปนี้จิงจะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องบ่าวน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อบาย